นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมันติณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในวิสาขบูชากถา ว่าด้วยเรื่อง การฟังธรรมในวันวิสาขบูชา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนบุญกุศลยราศี เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ท่านสาธุชน ที่ได้มา บำเพ็ญบุญบำเพ็ญบารมีณ ศาลาธรรมแห่งวัดพุทธรังษี แห่งนี้ สืบเนื่องด้วย วันนี้เป็นวัน มงคลยิ่งเป็นวันสำคัญ ในพระพุทธศาสนา นั่นคือวัน วิสาขบูชา ซึ่งคำว่าวิสาขบูชานั้นเป็นคำย่อมาจากคำเต็มว่า วิสาขปุรณมี ซึ่งมีความหมายว่า เป็นวันบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ซึ่งตรงกับ วันขึ้น15ค่ำ เดือน6ถ้าหากปีใด เป็นปีอธิกมาส มีเดือน8 2หน ก็จะเลื่อนไปจัดในวันวิสาขบูชา ในช่วงประมาณกลางเดือนของเดือน7วันวิสาขบูชานั้นมีความสำคัญเป็นวันสากลโลกซึ่งรับรองด้วย หลายประเทศที่ลงมติ ในสมัชชาแห่งชาติ ในสมัชชาใหญ่ครั้งที่55เมื่อปีพ.ศ.
2542 ให้มีความเห็นตรงกันว่า วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 นั้นให้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันสากลของโลก ซึ่ง วันนี้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น มีเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้น ที่เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเราท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทสี่ ก็ควรจะ ได้เข้ามารับฟังพระธรรมเทศนาให้รู้ซึ้งให้รู้ถึงบุญคุณของพระบรมศาสดาซึ่งพระองค์นั้น มีบุญคุณมีคุณูปการแก่พุทธบริษัทสี่ อยู่ทั้งสามประการด้วยกันคือ พระองค์มีพระปัญญาคุณ และพระองค์มีพระบริสุทธิคุณ และพระองค์มีพระกรุณาธิคุณ พระองค์มีพระปัญญาธิคุณ เพราะว่าพระองค์นั้น เมื่อประสูติแล้ว พระองค์ก็ได้บำเพ็ญเพียร เนกขัมมบารมี เพื่อไปถึงการตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดปัญญาบารมี ตรัสรู้ในความจริงอันประเสริฐ มีอยู่สี่ประการที่เรียกว่า อริยสัจสี่ เมื่อได้ตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐ ก็ยังจิตใจให้เกิดความบริสุทธิ์ สามารถลดละกิเลสอาสวะในใจ ลงไปได้ ไม่ให้เกิดขึ้น กิเลสที่ว่านี้ก็คือความโลภความโกรธความหลง เมื่อพระองค์บรรลุ ถึงอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็ยังมีพระกรุณาธิคุณออกเผยแผ่พระสัทธรรมคำสั่งสอน อยู่เป็นเวลาถึง45พรรษา นี่คือ3หลักธรรมที่สำคัญในวันนี้ที่คุณโยมพ่อคุณโยมแม่คุณโยมทุกท่านที่มาร่วมฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้จะได้นำไปปฏิบัติเพื่อเป็นการ เสริมสร้างบุญกุศลให้ตัวเองสืบต่อไป ในด้านของ พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิ์ที่คุณพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์มีนั้น ในหลักธรรมคำสอน ของทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวเนื่อง ในวันวิสาขบูชานั้น มีหลักธรรม ที่สอดคล้อง ที่จะต้องนำเสนอบรรยายให้ท่านได้ทราบก็คือ วันนี้เป็นวัน แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ผู้ให้ สิ่งต่างๆให้ชีวิตให้จิตใจให้สิ่งของนั่นคือการแสดงกตัญญูกตเวทิตา เมื่อเราได้รับ สิ่งที่มีคุณค่าเราก็ควรจะรู้ ตอบแทนคุณท่านอย่างเช่น เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ได้ตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ก็หวนระลึกถึงบุญคุณของ พระมารดา ที่ได้เสด็จสวรรคต ไป เป็นสันดุสิตเทพในสวรรค์ชั้นดุสิต ในช่วงพรรษาพระองค์ก็ได้เสด็จไปโปรด พุทธมารดาด้วยหลักธรรมที่เป็นหลักธรรมอันสูงสุดในพระพุทธศาสนานั่นคือพระองค์ได้ไปแสดงธรรมใน พระอภิธรรม ซึ่งในหัวข้อของพระอภิธรรม7คัมภีร์นั้น จะขอ ยก กล่าวแสดงเป็นเบื้องต้นในหมวดของพระสังคีนีบทที่1ซึ่งมีความหมายมีใจความที่พระองค์ได้แสดงธรรมต่อพระมารดาว่า ดูก่อน พระมารดา เพราะอวิชชาและตัณหา จึงยังสัตว์ ให้วนเวียน เกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏ ในพระสังคีนีบทที่1ที่ญาติโยมทุกท่านจะได้ฟังบ่อยๆเวลาที่พระสงฆ์เจริญ สวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ขึ้นต้นด้วยคำว่า กุศลธรรมา อกุศลธรรมา อัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังจิตตังอุปปันนังโหติ โสมนัสสหกตังญาณสัมปยุตตัง ซึ่งแปลเป็นใจความได้ว่า กุศล อกุศล และธรรมที่เป็นกลางๆ กามาวจรัง คือจิตที่เป็นกุศล ย่อมนำสัตว์ให้ไปเกิดในกามภพทั้งเจ็ด มีมนุษย์หนึ่ง สวรรค์อีกหก มีโสมนัสคือความสุขใจ ประกอบด้วยญาณเครื่องรู้ คือปัญญา พระพุทธองค์ได้สั่งสอนได้อบรม ให้ความรู้ในเรื่องของการเกิดสติปัญญาในทางพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่3ทางด้วยกันคือ 1. สุตตมยปัญญา คือการฟัง การรู้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์จากผู้รู้ แล้วนำไปคิดพิจารณาคือจินตมยปัญญา เมื่อได้ฟังได้รับรู้และได้ยกธรรมนั้นขึ้นคิดพิจารณาอย่างถี่ถ้วนมีโยนิโสมนสิการคือไม่มีความลังเลสงสัย ก็นำเข้าสู่การปฏิบัติ คือภาวนามยปัญญา เราท่านทั้งหลายในฐานะพุทธบริษัทสี่ เมื่อดำเนินทำตามปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน เราก็จะเกิดปัญญา ซึ่งปัญญานี้ ก็จะนำพาให้ดวงจิตของเรานั้น ไปสู่ภพไปสู่ฐานะอันประเสริฐขึ้นไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ เพราะว่าจุดหมายสูงสุด ของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือการทำนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย พึงระลึกถึงพระปัญญาธิคุณของพระพุทธองค์แล้วได้นำไปปฏิบัติเป็นการตอบแทนเป็นการปฏิบัติบูชาแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราต่อไป ในหลักธรรมข้อที่สองนั้นพระพุทธองค์นั้นมีบริสุทธิ์ที่คุณนั่นหมายความว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นได้ตรัสรู้ในหลักธรรมอันเป็นความจริงอันประเสริฐสูงสุด ด้วย อริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วย ทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และ หนทางแห่งการดำเนินไปสู่ความดับทุกข์โดยไม่เหลือ ซึ่งเรียกว่า อริยมรรคมีองค์8หรือมรรค8ประการ หรือเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ก็เรียกเหมือนกัน ในหลักธรรมในอริยสัจสี่นั้น มี สุภาษิตร่วมสมัยนั้น ได้เขียนได้ประพันธ์ไว้ว่า ไม่ว่า จะในโลกนี้ หรือโลกไหนๆจะกี่พันโลกก็ตาม ไม่มีโลกไหน จะดีไปกว่า โลกแห่งการพ้นทุกข์อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยัน กับคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการเกิด การแก่ การเจ็บ การตายการพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักนั้น เป็นความทุกข์ ฉะนั้นแล้วท่านทั้งหลายจึงควรเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในหลักธรรมคำสอนที่เป็นความจริงอันประเสริฐคืออริยสัจสี่ ให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมเพื่อให้เกิดสติปัญญาอย่างลงสู่ภาคปฏิบัติในภาวนามยปัญญา ในหลักธรรมในอริยสัจสี่นั้นพระพุทธองค์ได้ให้เครื่องมือ ได้ให้ข้อธรรมเพื่อนำไปสู่การพ้นทุกข์ ไว้อยู่8ทางหรือเรียกว่ามรรคมีองค์8แต่ทั้ง8ทางนี้ รวมลงกันแล้ว เป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวที่ไม่มีทางสายอื่นจะยิ่งกว่า ในภาษาบาลีนั้นพูดว่า เอกายโนมัคโควิสุทธิยา หนทางนี้เป็นหนทางอันหมดจดบริสุทธิ์ไม่มีหนทางอื่นยิ่งกว่า หนทางสายที่หนึ่งนั้นพระพุทธองค์ได้บอกว่า พุทธบริษัทสี่ทั้งหลาย จงเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต้อง เชื่อในบุญและบาปเชื่อในสิ่งที่มีอยู่ในสิ่งที่เกิดขึ้นว่า ไม่มีความสุขที่จีรังยั่งยืนมีแต่ความทุกข์ที่เจือปนอยู่เชื่อในพระรัตนตรัย คนเรานั้น หาใช่แตกต่างกัน ที่เสื้อผ้าและอาภรณ์ แต่หากว่าคนเรานั้น แตกต่างกันที่เป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกต่างหาก ในเส้นทางสายที่สองที่พระพุทธองค์ได้บอกกล่าวไว้ก็คือเป็นผู้มีความดำริชอบ ก็คือสัมมาสังกัปปะ คือมีความคิดชอบ ถ้าเกิดว่าสัมมาทิฏฐิถูก เหมือนเราติดกระดุมเสื้อเม็ดที่หนึ่งถ้าเราติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งถูก ก็เชื่อว่ากระดุมเม็ดที่สองเม็ดที่สามก็จะถูกต้องเหมือนกันในการปฏิบัติทางธรรมะในอริยมรรคมีองค์8นั้นเมื่อเราเดิน ไปบน มรรคมีองค์8ถนนสายเส้นที่หนึ่งถูกเส้นที่สองก็จะถูกแล้วนำไปสู่ อริยมรรคสายที่สามก็คือ สัมมาวาจา เป็นผู้มีวาจาอ่อนหวานเป็นผู้มีวาจาเจรจาชอบ ไม่พูดส่อเสียดให้ใครเขาเสียน้ำใจไม่พูดโกหกให้คนอื่นเขาต้องหลงเชื่อหลงกลเราไม่ทำบาปกุศลให้เกิดขึ้นจากวาจา เมื่อการเจรจาชอบก็ย่อมจะนำไปสู่สัมมากัมมันตะ คือการทำงานชอบ เมื่อนำไปสู่การทำงานชอบก็ย่อมจะนำไปสู่สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ เมื่อมีการเลี้ยงชีพชอบก็ย่อมจะประกอบไปด้วยความภาคเพียรอุตสาหะ ไม่ลดละในกลางคันนั่นก็คือสัมมาวายามะ เมื่อมีความเพียรมีความตั้งมั่นในการงานที่ถูกต้องสัมมาสมาธิก็เกิดขึ้น สุดท้ายเส้นทางสายสุดท้ายที่8ก็คือเป็นผู้มีสัมมา สติ เป็นผู้มีปัญญาในทางธรรมเกิดขึ้นเมื่อรวมแล้วเส้นทางสายนี้พระพุทธองค์ได้บอกว่าเป็นเส้นทางอันเอกที่จะนำเหล่าสัตว์นั้น ให้ข้ามภพให้ข้ามสังสารวัฏ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนคนที่ไม่รู้พระสัทธรรมดังพระบาลีบทหนึ่งได้กล่าวว่า ทีคา ชาครโตรติ ทีคังสังตัสสะโยชนัง ทีโคภารณะสังสารโร สัทธัมมังอวิชชานตัง แปลใจความได้ว่า หนึ่งราตรีนั้นยาวนาน ระยะทางหนึ่งโยกนั้นยาวไกล การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ของคนพาลนั้น ย่อมยาวนานและยาวไกลกว่าเป็นไหนๆเพราะ อวิชชาบัง ไว้ไม่ให้รู้พระสัทธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแล้วท่านสาธุชนทั้งหลาย หลักธรรมในข้อนี้เป็นหัวใจอันเอกของพระพุทธศาสนา ท่านทั้งหลายจึงควร นำไปปฏิบัติ เพื่อจะให้เกิด มีความกรุณาปาณี เหมือนอย่างที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วเป็นผู้หมดจดจากกิเลสอาสวะทั้งสามแล้วคือไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงใดๆเกิดขึ้น เมื่อเราดำเนินตามวิถีทางแห่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเราก็จะได้ธรรมะอันบริสุทธิ์และอย่างไปสู่ การเจริญ กรุณาเหมือนพระพุทธองค์ได้ออกเสด็จเผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอน เป็นเวลานานถึง45พรรษาโดยไม่เหน็ดเหนื่อย ก็เพื่อจะต้องการให้พุทธบริษัทสี่อย่างเราท่านนี้ ได้ ทำนิพพานให้แจ้ง ใน พระธรรมคำสั่งสอนที่ได้กล่าวมานั้น คือ พระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระเมตตาธิคุณ พระองค์นั้นได้มอบไว้ว่าให้เหล่านั้น มีการระลึกอยู่บ่อยๆจนในที่สุดวาระแห่งการแสดง พระธรรมนี้ อยากจะฝาก ท่านทั้งหลายไว้ว่า สังขารนี้ไม่เที่ยง สังขารนี้เป็นทุกข์เพราะในที่สุดแล้ว พระพุทธองค์ ล่วงเลยเวลา 45 พรรษาที่พระพุทธองค์ได้ เผยแผ่หลักธรรมคำสั่งสอนนั้น จบจนวาระสุดท้าย พระพุทธองค์ก็ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน ตามกฎของธรรมชาติคือ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่ภายใต้กฎเดียวกันคือกฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังและอนัตตา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราบังคับบัญชาไม่ได้ หลายครั้งที่พระพุทธองค์นั้น ได้แสดงธรรมสั่งสอน พระภิกษุสงฆ์สาวกก็สอนแต่เรื่องทุกข์ ไม่ว่าจะในสถานที่ไหนๆพระพุทธองค์ก็จะได้ตรัส เป็นคำถามขึ้นมาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารนี้เที่ยงหรือไม่เที่ยง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สังขารนี้ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสังขารนี้ไม่เที่ยง สังขารนี้เป็นทุกข์หรือเป็นสุขกันเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเมื่อสังขารนี้ไม่เที่ยง สังขารนี้เป็นทุกข์พระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสังขารนี้ไม่เที่ยงสังขารนี้เป็นทุกข์ ก็ควรแล้วหรือ ที่เธอทั้งหลายจะเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ว่าเป็นของตนของตน ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นจึงไม่ใช่ ของที่มีอยู่จริง เมื่อไม่มีอยู่จริง สิ่งนั้นทั้งหมด จึงไม่ใช่ของของใคร นี่คือคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนเสด็จล่วงเข้าสู่ราตรีกาลอันยาวนานพระพุทธองค์ ได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระพุทธองค์ได้เปล่งพระวาจาเป็นครั้งสุดท้ายเป็นปัจฉิมโอวาทไว้ว่า หันทธานิ ภิกขเว อมันตยามิโว วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สัมปาเทถะ ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขาร ทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลาย ก็ได้ระลึกถึงคำสั่งสอนที่เป็นปัจฉิมโอวาทของพระศาสดาจวบจนมาถึงขณะปัจจุบันสมัย ญาติโยมทั้งหลายก็ควรจะระลึกถึงคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระศาสดาด้วย สุดท้ายนี้ การพรรณนาการแสดงพระสัทธรรมเทศนา ก็สมควรแก่เวลา เทศนาปริโยสานี ในอวสาน แห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขอเดชะ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงปกป้องคุ้มครองป้องกันภัย ให้ญาติโยมทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ เมื่อปรารถนา ในสิ่งใดในสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอความปรารถนา ในสิ่งนั้นๆ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงทุกๆประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมสวนกถา การฟังธรรมในวันวิสาขบูชาก็สมควรแก่เวลา จึงจะขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้